สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกเล่าความรู้สึกเกี่ยวกับการเรียนในรายวิชาวิศวกรรมความสุขเป็นระยะเวลา1เทอมนะครับ ทำไมถึงมาเรียนวิชานี้นะครับเริ่มต้นจากตอนที่ปี1เนี่ยครับมีรุ่นพี่ปี3เนี่ยครับมาแนะนำเกี่ยวกับการทำกิจกรรมหัวเราะบำบัดให้น้องๆในชั้นปีได้ดูนะครับแล้วก็ได้ลองปฏิบัติตามดูเป็นครั้งแรกนะครับก็ตอนนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นการหัวเราะบำบัดนะครับแล้วก็รู้ได้เลยว่า พี่ก็บอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของวิชาวิศวกรรมความสุข ต่อมาตอนปีที่2เนี่ยก็ได้มีเพื่อนอีก section หนึ่งครับได้ลงเรียนวิชานี้เหมือนกันก็ได้รีวิวมาจากเพื่อนๆว่าวิชานี้เนี่ยได้ทำอะไรอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ เหมือนว่าเป็นการได้ออกกำลังกายแล้วก็ยังได้เทคนิคต่างๆที่สามารถนำมาฝึกสมาธิของตนเองได้แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยคือวิชานี้เนี่ยเป็นวิชาที่ได้เกรดมาค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็ไม่กดเกรดครับแล้วก็ ไม่มีสอบ final ด้วย แต่ว่าการเรียนวิชานี้เนี่ยก็ต้องแลกกับความมีวินัยในตนเองในการเข้าเรียนและก็ในการทำงานส่งก็เลยเลือกวิชานี้มาลงในเทอมนี้เพราะว่าอยากจะฝึกวินัยในตนเองแล้วก็ไม่อยากจะเครียดกับการสอบ final ในวันข้างหน้าเพราะว่ามีวิชาหลายวิชาที่ค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็เลยอยากเรียนวิชานี้มาคลายความเครียดแล้วก็ฝึกวินัยในตนเองนั่นเองครับ ได้เรียนรู้อะไรจากวิชานี้บ้างนะครับเริ่มแรกก็คือได้เรียนรู้ในภาคทั้งทฤษฎีและก็ปฏิบัติเกี่ยวกับการออกแบบและก็สิ่งที่เกี่ยวข้องกับการสร้างความสุขของตนเองอย่างรอบด้านนั่นเองครับโดยที่เริ่มจากการที่เราเนี่ยเข้าใจตนเองทั้งในเรื่องของร่างกายและก็จิตใจครับ ให้เราเนี่ยฝึกการสังเกตแล้วก็ควบคุมความคิดความรู้สึกของตนเองอีกทั้งต้องฝึกควบคุมอารมณ์ของเราให้อยู่ในสามารถอยู่ในระดับที่สมดุลครับแล้วก็เรียนรู้การนำหลักวิทยาศาสตร์นะครับมาประยุกต์ใช้ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพกายและก็จิตใจครับเช่นการฝึกสติฝึกสมาธิการผ่อนคลายและการใช้พลังงานความคิดเชิงบวกครับเพื่อพัฒนาชีวิตนอกจากนี้เนี่ยยังได้ฝึกมุมมองการใช้ชีวิตแบบใหม่ที่เน้นการอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมอย่างมีความหมาย แล้วก็มีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆต่างคณะรวมถึงสังคมภายนอกด้วยครับรวมถึงเนี่ยเป็นการออกแบบกิจกรรมหรือกระบวนการทำงาน ให้ช่วยลดความเครียดและก็เพิ่มพลังใจ วิชานี้นะครับยังเปิดโอกาสให้ผมเนี่ยได้ทำการทดลองและก็สะท้อนตนเองหลังจากการทำกิจกรรมที่มีความหลากหลายครับที่ช่วยให้เข้าใจความสุขที่มีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นและสามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปต่อยอดในการเรียนการทำงานการพัฒนาตนเองและการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นอย่างมีความสุขครับจนเกิดความสุขที่แท้จริงของตนเองแล้วก็เราสามารถที่จะนำความสุขในส่วนนี้เนี่ยไปเผยแพร่ให้แก่คนอื่นได้มีความสุขในกับสิ่งที่เราได้รับมาด้วยเช่นเดียวกันครับ ได้แนะนำความรู้ที่ได้เรียนมาเนี่ยให้ใครแล้วบ้างนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมได้แนะนำให้กับรุ่นน้องในสาขาคณิตศาสตร์ครับ ซึ่งรุ่นน้องเนี่ยมีความสนใจเกี่ยวกับด้านในการฝึกสมาธิและก็การออกกำลังกายอยู่แล้วครับ แล้วก็ น้องเนี่ยชอบที่จะเกี่ยวกับเรื่องการน้องมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการหายใจนะครับ น้องก็เลยสนใจเรื่องเกี่ยวกับการกำหนดลมหายใจครับ ซึ่งผมเนี่ยได้แนะนำการหัวเราะบำบัดให้น้องไป แล้วก็รวมถึงการฝึกสมองเป็น2เท่าให้แก่น้องนะครับ น้องก็รู้สึกดีครับที่ได้ลองปฏิบัติตามอีกทั้งตอนที่ได้มีโอกาสไปลงโรงเรียนเนี่ยก็ได้ มีการให้นักเรียนเนี่ยลองทำการหัวเราะบำบัดแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งพอได้สอนน้องๆไปน้องๆก็ มีความ หัวเราะนะครับ มีความแบบ ได้สร้างเสียงหัวเราะให้แก่น้องๆได้ แล้วก็ดึงดูดความสนใจของนักเรียนให้มีความสุขในการทำกิจกรรม ต่อจากนั้นนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถทำให้ผู้อื่นเนี่ยได้ลองปฏิบัติได้จริงครับ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในการทำกิจกรรมการเรียนการสอนได้จริง เป็นการแบบว่าเตรียมความพร้อมให้แก่นักเรียนก่อนที่จะเริ่มการเรียนการสอนหรือการทำกิจกรรมอื่นๆนั่นเองครับ มีใครได้นำแนวทางไปใช้แล้วบ้าง และนำไปใช้แล้วรู้สึกอย่างไรนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยยังไม่ได้แนะนำใครอย่างเป็นทางการว่าจะต้องทำแบบนี้แบบตลอดนะครับ แต่ว่าให้เขายังได้แค่ลองปฏิบัติตามดูในเบื้องต้นนะครับ แต่ว่า ซึ่งก็ได้แก่รุ่นน้องของผมเองนะครับ แล้วก็นักเรียนที่โรงเรียน ต่างๆ ที่ผมได้ไปลงโรงเรียนมาครับ หลังจากที่ได้ลองทำกันแล้วก็พบว่าทุกคนเนี่ยได้ปลดปล่อยความขี้อายของตนเองออกมา ได้ฝึกความกล้าแสดงออกของตนเองครับ ทั้งการหัวเราะบำบัดและก็การฝึกสมองเป็น2เท่าทำให้ได้เกิดความพยายามที่จะปฏิบัติตาม แล้วก็ฝึกฝนที่จะพยายามทำออกมาให้ได้ในท้ายที่สุดหมายว่าการที่เราเนี่ยจะฝึกสมองเป็น2เท่าประมาณนี้ เราก็ต้องใช้สมาธิแล้วก็ใช้สติในการทำเพื่อให้มันแบบไม่มั่วในตนเองครับ ผมเห็นว่าคนที่ได้ลองทำเนี่ยเขาก็จะพยายามฝึกให้ตนเองเนี่ยสามารถที่จะทำได้ แล้วก็ พัฒนาสมองของตนเองครับให้สามารถที่จะทำในสิ่งที่ผมสอนไปได้ เห็นได้ว่าพอเขาได้ไปทำเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยอยากจะฝึกสิ่งที่เขา สามารถทำได้ให้มันดียิ่งขึ้นกว่าที่เขาทำได้อยู่ตอนนี้นั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นความรู้สึกทั้งหมดหลังจากที่ผมได้เรียนวิชาวิศวกรรมความสุขในเทอมนี้นะครับ ถือว่าเป็นวิชาที่มีความสร้างสรรค์ และก็สามารถที่จะทำให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และก็ได้เทคนิคต่างๆ ในการที่จะนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ และก็ถือว่าเป็นวิชาหนึ่งเลยที่ควรค่าแก่การมาเรียนสุดๆเลยครับ ขอบคุณครับ